ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีชาวโลกออนไลน์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ วันนี้เรามากับเด็กอ้วน
เป็นโควิดเหรอวะ
<laughs> วันนี้เวลพามากันที่วัดจุฬามณีนะคะ อยู่อัมพวาสมุทรสงครามนะทุกคน จะบอกว่า รถเยอะมาก ติดตั้งแต่ทางเข้านะคะ ไม่ใช่ทางเข้า ติดตั้งแต่ทางกลับรถนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงหน้าวัดเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไรเราตั้งใจมาแล้ว เขาว่ากันว่าวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก ขออะไรก็ประสบผลสำเร็จนะคะทุกคน ซึ่งสายมูอย่างเราจะไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> เราต้องมานะคะทุกคน รถติดขนาดไหน เราก็ต้องไปให้ถึงนะคะ ไปกราบสักการะ ท้าวเวสสุวรรณกันค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไปชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ารถติดยาวแค่ไหนนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ก่อนจะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เบลล่า ชาแนล ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาหาบ่อยๆนะคะ ไปกันเลยจ้า มาถึงแล้วขอที่จอดให้ลูกหน่อยนะคะ
อืมทางครูเขา
นั่นไงท้าวเวสสุวรรณ
นี่ก็
นี่เห็นนั้นตาบดีจำนะ
รีวิว
อ่าจุดคัดกรองของเราจะอยู่เต็นท์ด้านหลัง นะจ๊ะจุดจุดคัดกรองเราจะอยู่เต็นท์ด้านหลังนะครับ
มาหามา เพื่อนหาดูดิ
ตรงนี้ใครจะร่วมบุญเพิ่มขึ้นทุกวันเพิ่มขึ้นทุกวันแต่วัดเรา ยังไม่ได้ขยายนะครับจะคับแคบมากเกินไปนะครับ
ฮัลโหลค่ะทุกคนอัดคลิปไม่ค่อยสะดวกนะ นี่คือบรรยากาศนะคะ อันนี้บรรยากาศด้านหลังเนาะ นี่น่าจะเป็นศาลาที่เขาเปิดใหม่นะทุกคน คือวันนี้มันเป็นวันหยุดนะคะ คนเยอะมาก แต่แม่ก็ไม่ลืม save ตัวเองนะคะ แม่รับวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะคะ ผ้าปิดจมูก เจลแอลกอฮอล์มีครบเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปขอพรท้าวเวสสุวรรณองค์ยักษ์กันนะคะ อ่า ปางรัก เอ้ย ปางที่เป็นยักษ์นะคะ มากันเลยค่ะ คนเยอะมากทุกคน นี่นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของวัดนะทุกคน เป็นด้านหลังของวัดเนาะ นี่นะคะ คือบรรยากาศคือคนเยอะมาก คือเข้ามาแล้วขนลุกอะทุกคน นี่เลย เตงจับกล้องให้หน่อย